ฝากกดติดตามและ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในวันที่ 2 นี้นะครับ เราจะเดินทางสู่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่กันครับ ในวันที่ 2 ของการเดินทางนี้นะครับ ผมก็ออกจากดอยอินทนนท์ครับ เวลาประมาณ 8 โมงนะฮะ มุ่งหน้าสู่ตำบลบ้านทับอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ด้วยระยะทาง 56 กิโลเมตรนะครับ วันนี้ก็ 56 กิโลเมตรเองครับ สบายๆครับ ไม่ต้องรีบร้อนนะฮะ หลังจากเมื่อวานนี่ขี่ยาวๆมา 720 กว่ากิโลเมตรนะครับ ก็วันนี้ถือเป็นการพักสักหน่อยแล้วกัน เส้นทางนะครับจากดอยอินทนนท์ในช่วงแรกๆนะครับ ก็ถือว่าถนนดีมากนะครับ แต่พอเข้าอำเภอแม่แจ่มเท่านั้นนะครับ ความสบายก็เริ่มเลือนหายครับ ยินดีต้อนรับสู่ตำบลบ้านทับนะครับ โอ้โห ต้อนรับด้วยฝุ่นทั้งนั้นเลยฮะ เดี๋ยวผมพักรถแป๊บครับ ถนนหนทางในตำบลบ้านทับนี้นะครับ ก็ถือว่าโหดเลยทีเดียวนะครับ ประกอบด้วยฝุ่นนะฮะในหน้าหนาวแบบนี้นะครับ ฟุ้งกระจายนะครับจนหัวผมนี่แดงไปหมด เส้นทางการเดินทางมายังลานกางเต็นท์บ่าหลู่โข่นี้นะครับ ก็เหมาะกับรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แล้วก็รถจักรยานยนต์ครับมาได้ครับสบายๆ รถเก๋งไม่แนะนำนะครับที่นี่ ถนนในบางช่วงนะครับ ก็จะเป็นลูกรังนะครับ เป็นทางดิน ฝุ่นนี่ฟุ้งเลยนะครับ บางช่วงนะครับก็เป็นคอนกรีตนะครับ พอให้เราได้พักหายใจอยู่บ้าง แม้เส้นทางจะโหดและพังนะครับ แต่ว่าวิวสองข้างทางของตำบลบ้านทับนี่นะครับ ก็ประกอบด้วยทิวเขาครับ ดูสวยงาม ซึ่งถ้ามาในหน้าฝนนี่น่าจะสวยมากครับ ในช่วง 20 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะถึงลานกางเต็นท์บ่าหลู่โข่นะครับ ก็แถบนี้นะครับก็จะมีหมู่บ้านอยู่น้อยมากนะครับ ไม่ค่อยมีร้านค้านะครับ ก็ควรเตรียมเสบียงมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสำหรับผู้ที่จะมากางเต็นท์ที่บ่าหลู่โข่นี้นะฮะ เส้นทางก็พังเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ยิ่งใกล้ลานกางเต็นท์เท่าไหร่นะครับ ก็ยิ่งโหดขึ้นทุกที ไปนิดเดียว 400 เมตร ไปเรื่อยๆฮะ ล็อกไปได้ เอาหลงผิดทางฮะ ย้อนกลับไปใหม่ทางเมื่อกี้แหละ ด็อกแบ็คโอ้โห ไม่ตูดเว้ย ตอนนี้ผมก็มาถึงลานกางเต็นท์บาลูโคแล้วนะครับ หลังจากที่ไปมั่วๆอยู่ปากทาง ผมมาถึงลานกางเต็นท์บาลูโคนะครับ เวลาประมาณบ่าย 2นะครับ ก็อากาศข้างบนนี่ค่อนข้างร้อนเลยนะครับ เนื่องจากด้านบนของบาลูโคนะครับ เป็นภูเขาโล้นๆครับ ไม่มีต้นไม้ใหญ่แต่อย่างใด เดี๋ยวผมคงรอให้ถึงช่วงเย็นหน่อยนะครับ ค่อยกางเต็นท์ ที่บาลูโคนี้นะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์อยู่ทั้งหมด 3 ลานนะครับ ซึ่งจะมีห้องน้ำอยู่แค่ลานเดียวนะครับ ส่วนลานที่ผมอยู่นี้นะครับ ไม่มีห้องน้ำนะครับ ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีอะไรเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้แดดยังร้อนอยู่ครับ เดี๋ยวไปนั่งในเต็นท์ดีกว่าผม ตอนแรกนะครับผมก็กางอยู่เต็นท์เดียวเลยนะครับโดดๆ แต่ในช่วงเย็นนะครับก่อนพระอาทิตย์ตกก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเรื่อยๆนะครับ มีมาเพิ่มอีกประมาณ 6-7 เต็นท์ครับ ก็ดีหน่อยครับคืนนี้ไม่เหงาแล้วครับ ที่บ่าหลู่โข่นี้นะครับก็จะมีร้านค้าเล็กๆของชาวบ้านอยู่1ร้านนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวขายครับ แต่ในมื้อนี้นะครับผมก็จะหุงข้าวกินเองครับทำอะไรง่ายๆกินนะครับ ทอดไข่แล้วฮะกินกับข้าว ง่ายๆไป เป็นเค็มอะ เค็มๆไว้ก่อนอร่อย กันตายฮะ <laughs> แถวนี้ไม่มีอะไรขายนะฮะ ก็ควรจะเตรียมอะไรมาเลย ลมแรงมากนะฮะที่นี่ หนาวเลยฮะ นี่ผมต้อง เอาเลนไฟลงข้างนึงฮะกันลม ครับ ก็ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้วนะฮะเดี๋ยวผมก็เข้านอนแล้วดีกว่านะครับ ตอนแรกก็มีผมเต็นท์อยู่เต็นท์เดียวนะครับแต่ก็มี มาเพิ่มอีกฮะตอนช่วงหัวค่ำนะฮะอีกสัก 6-7 เต็นท์นะครับตรงผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าบ่าหลู่โข่นี่จะมี ทะเลหมอกเหมือนที่ผมโดนป้ายยามาหรือเปล่าครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ เช้านี้ทะเลหมอกก็มีอยู่แค่นิดเดียวนะครับ ที่นี่นะฮะให้ดีต้องมาช่วงเดือนตุลากับต้นพฤศจิกาครับ นะฮะชาวบ้านบอกว่าจะมีทุกวันฮะที่นี่ เวลา 8:30 นะครับ พระอาทิตย์ก็ค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่ต้องเก็บสัมภาระเพื่อเดินทางต่อแล้วครับ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดินทางต่อครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ออกมาจากบาลูโขแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อนะครับที่กอเซโลนะครับ ระยะทาง160กว่าโลอะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณ เกือบ5 ชั่วโมงครับ น่าจะมี6 ชั่วโมงอะฮะ ก็เดินทางกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวไปเจอไปถึงมืดนะครับ ผมกลัวมืด <laughs> ทางไม่ค่อยดีฮะแถบนี้ โอเคครับ หลังจากเดินทางออกจากลานกางเต็นท์บาลูโขนะครับ ผมก็มุ่งหน้าสู่อำเภอแม่ลาน้อยนะครับ แต่ในระหว่างเดินทางนะครับ น้ำมันผมก็ใกล้จะหมดนะครับ สิ่งที่ผมต้องทำในตอนนี้ก็คือการหาหมู่บ้านนะครับ เพื่อเติมน้ำมัน จากลานกางเต็นท์บาลูโขนะครับ ผมเดินทางออกมาประมาณ 15 กิโลเมตรนะครับ มายังตำบลปางหินฝนนะครับ ที่นี่นะครับก็มีปั๊มน้ำมันหลอดแล้วครับ และเป็นร้านค้านะครับที่ดูใหญ่ที่สุดแล้วครับ ตั้งแต่ผมขับรถผ่านมา หลังจากที่ผมเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ได้นั่งพูดคุยกับเจ้าของร้านค้า และเจ้าของร้านค้านะครับ ก็ได้แนะนำสถานที่ใกล้ ๆ ในหมู่บ้านนี้นะครับ มีชื่อว่า สวนเลาดาโตซี ดอย 60 ม่อนครับ ในตอนแรกนะครับที่ตั้งใจจะไปกอเซโลนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนใจขอแวะดูที่นี่สักที บรรยากาศของดอย 60 ม่อนนี้จะเป็นยังไง ติดตามได้ในตอนต่อไปนะครับ
Let's go motocamp.